สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Thaninthrachannel เนาะวันนี้จะเป็นเคสน้อง Chanel ตัวนี้นะคะ ก็คือ ขอบมันจะลุ่ยแบบนี้เนาะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็คือด้านในก็มีเนาะแต่ที่ลูกค้าส่งมาลูกค้าให้ทำแต่ เส้นนี้เนาะ อันนี้หลักๆเนี่ยควรที่จะต้องใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดขัดเนาะแล้วก็เป็น การโป๊ทำสีนะคะโป๊อาจจะเป็นการโป๊ปาดบางๆนะคะ เดี๋ยวเก่งลองดูก่อนเนาะ ว่าจะได้ประมาณไหน เพราะมันจะลักษณะคล้ายๆนูบักเนาะ คือขนมันลุ่ยแล้วอันเนี้ยเห็นไหมเวลาเราปาดขนมันก็จะหลุดติดมือ อย่างนี้เนาะ คือต้องค่อยๆปาด คือเก่งจะขัดเอาแค่เศษสีด้านบนออกเนาะ แล้วก็ขุยบางๆ จริงๆแล้วมันมีส่วนที่ทะลุด้วยนะคะ นี่เนาะ ก็คือขาดไปเยอะเหมือนกันอาจจะต้องติดกาวกลับไปก่อนนะคะ ตรงด้านนี้ก็ทะลุนะคะทะลุเยอะเนาะ ตัวนี้เดี๋ยวใส่กาวไปก่อนนะคะ มันจะไม่ได้เรียบเยอะนะคะ เพราะหนังมันลุ่ยมามากนะคะ มันประมาณหนังกลับเลยเนาะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำสีกันนะคะ สีนี้เก่งจะใส่สี ดำเลยนะคะ แล้วก็ drop สีเทาไปนิดนึงเนาะ แค่นิดเดียวเองนะคะ ให้มันเจือจางนิดนึงค่ะ สีก็ได้อยู่นะคะ แต่ความเงาไม่ได้เนาะ จะบอกว่าไงอ่ะ เดี๋ยวเก่งตบไฮกลอสไปนิดนึงดีกว่า ตัวนี้เป็นไฮกลอสนะคะ ก็คือผสมเพื่อเพิ่มความเงางามเนาะ แต่จริงๆอ่ะเราควรที่จะผสมแล้วพ่นเนาะ ตัวไฮกลอสนะคะ แต่ตัวเนี้ยเก่งลง มันมี glitter หน่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวลองดูก่อน ว่ามันจะเป็นยังไง โอเคได้อยู่นะคะ ความเงาไม่ได้เงาวิ้งมาก เดี๋ยวเก่งจะก็จะลง เป็น mink oil อีกรอบหนึ่งเนาะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอแห้งสนิทก็ลงมิงออยอีกรอบนึงเนาะ ส่วนตรงนี้มันก็จะ มีความนูนมากกว่าตรงอื่นนิดนึงนะคะ เห็นไหมเอ่ย เพราะว่าหนังมันลึกเนาะ เดี๋ยวเก่งลองใช้ เป็นตัวนี้สกิดอีกรอบนึง เพราะว่าเนื้อหนังมันหายไปเลยเนาะ อันเนี้ยที่เพื่อนๆถามว่าทำสีไปแล้วมันจะหลุดง่ายไหม สีมันไม่หลุดง่ายนะคะ เพราะว่าเนี้ยขนาดใช้คลีนซิ่งอ่ะ มันยังออกยากเลยเนาะ มันขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยค่ะ อันนี้เนาะที่ไข่ขัดอะไรออกมานะคะ นี่แต้มน้ำยานิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะขัดตัวนี้ออกไหม เพราะเก่งเห็นมันเป็นคราบคราบอยู่ไม่แน่ใจว่ามันเป็น คราบหรือมันเป็น รอยอะไรเนาะ อ๋อ ออกแล้วนะคะ มันเป็นเหมือนแบบ มีอะไรติดอยู่แข็งๆเนาะ โอเค อะไหล่สวยขึ้นเงาขึ้นเลยเนาะ โอเคค่ะ อันนี้เก่งให้ดูงานโดยรวมเนาะ ก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ มันจะไม่เป็นขุยมากเนาะ แต่มันก็จะมีความเงามากกว่า ตัวเดิมเนาะ เพราะว่าเรามันถูกโป๊มานะคะ นี่นะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ เนาะ ก็อันนี้เดี๋ยวลงออคอมบิให้ลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะคะ เห็นใช้ตัวนี้เนาะ โอเคค่ะ ก็ยังไงสำหรับใบนี้เก่งขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย